วันหยุดที่ผ่านมามีใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ หยุดยาวในเดือนพฤษภาคมสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศได้มากกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยค่ะ สายมีเรื่องเล่าเอาเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ เดือนพฤษภาคมนี้มีวันหยุดเยอะเลยนะคะ มีหยุดยาวถึงสองช่วงค่ะ ช่วงแรกก็คือวันฉัตรมงคล สามถึงห้า พฤษภาคม อีกช่วงหนึ่งก็คือวันพืชมงคลต่อเนื่องมาจนถึงวันวิสาขบูชานะคะ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม มีตัวเลขจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขาเปิดเผยออกมานะคะ เขาบอกว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศเนี่ยก็คือคนไทยเที่ยวไทยเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะ รวมถึง ห้า ล้านกว่าครั้งค่ะ สามารถสร้างรายได้หมุนเวียนได้กว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นนะคะ ก็คือภายในภูมิภาคหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง เนื่องจากบางส่วนเพิ่งจะเดินทางไกลจากช่วงสงกรานต์ และบางส่วนก็ค่อนข้างจะระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย โดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัว ซึ่งก็ตรงกับผลสำรวจของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะ ที่บอกว่าในไตรมาสที่สองของปีนี้เนี่ยประชาชนจะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวภายในจังหวัดของตัวเอง หรือว่าไปจังหวัดใกล้เคียงโดยที่ไม่พักค้างคืน มากกว่าการพักค้างคืน หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวต่างภูมิภาคค่ะ มาดูภาคที่คนไปเที่ยวกันมากที่สุดนะคะ ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคอีสาน รองลงมาก็คือภาคกลางนะคะ แล้วก็ภาคตะวันออกก็น่าจะเป็นทางโซนทะเลนะ เพราะว่าเป็นหน้าร้อนด้วยนะคะ ส่วนภูมิภาคที่มีรายได้ สาม อันดับแรกค่ะ หนึ่ง เป็นเขตปกครองพิเศษนะคะ กรุงเทพมหานคร ส่วนรองลงมาก็คือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ไปดูจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมกันบ้างนะคะ เขาแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือเมืองหลักกับเมืองน่าเที่ยว มาดูเมืองหลักก่อนนะคะ พื้นที่ที่มีคนเดินทางเข้าไปมากที่สุด ห้า อันดับแรกก็ได้แก่กรุงเทพค่ะ ชลบุรี กาญจนบุรี ภูเก็ต แล้วก็ขอนแก่น ส่วนอันดับเมืองน่าเที่ยว ห้า อันดับแรกที่มีคนเดินทางเข้าไปมากที่สุด ได้แก่อุดรธานีค่ะ ราชบุรี หนองคาย เชียงราย แล้วก็พิษณุโลกส่วนจังหวัดที่มีอัตราการเข้าพักมากที่สุดก็คือประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็น่าจะเป็นโซนหัวหินนะ มีอัตราการเข้าพักสูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนห้องพัก ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวไทยกว่าร้อยละเจ็ดสิบเลยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมก็ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลภูเขาน้ำตกแต่ว่าแน่นอนค่ะ อุปสรรคสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี หลายๆคนก็ระมัดระวังเซฟค่าใช้จ่าย ประหยัดในเรื่องของการท่องเที่ยวไปเยอะเลย เพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาค่าครองชีพที่เริ่มสูงขึ้น แล้วก็หนี้ภาคครัวเรือนที่สูงขึ้นด้วย กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มครอบครัวที่มีบุตรหลานอาจจะต้องสำรองเงินเอาไว้ใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมด้วยนะคะ หลายๆโรงเรียนก็เปิดกันแล้ว แต่สำหรับคนที่มีกำลังการท่องเที่ยวต่างประเทศก็ยังได้รับความนิยมนะคะ แน่นอนอันดับหนึ่งก็คือญี่ปุ่นค่ะ ตามมาด้วยจีน สิงคโปร์ ไต้หวัน แล้วก็เวียดนาม จริงๆแล้วภาพรวมสถานการณ์ท่องเที่ยวเมืองไทยตอนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ได้ไม่ตามเป้าจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั้งสงครามการค้าสหรัฐด้วยเศรษฐกิจไม่ดีทั่วโลก รวมไปถึงปัจจัยอย่างอื่น อย่างเช่นข่าวลือในประเทศไทยนะคะก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดลง นักท่องเที่ยวชาติอื่นก็ลดลงด้วย เพราะฉะนั้นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยเที่ยวไทยเนี่ยแหละค่ะก็อาจจะเป็นอีกนโยบายอีกหนึ่งทางออกที่จะมาช่วยเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเราในช่วงเวลานี้นะคะ คลิปหน้าไซมีเรื่องเล่าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีก ฝากติดตามกับสืบจากข่าวค่ะ